รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะสาระดีๆคือรายการหลวงแพ่งแบ่งบุญก็จะมานำเสนอละครพร้อมกับบทสนทนาต่างๆรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่จะพาให้เรานั้นดูแล้วมีความสุขเกิดประโยชน์กับทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุธนี้เรามีทิดบู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงจากการอุปสมบทแล้วก็เพิ่งจะลาสิกขาออกไปจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาคุยกันข้างในเนาะคุณบู้เนาะ สาธุ
สนับสนุนช่วงละครสอนธรรมโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
พี่ๆทำอะไรอยู่เหรอคะ
พี่อาร์มนะพี่อาร์ม
วัดวชิรธรรมาวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิตธรรมะเดย์หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย
เป็นไงอร่อยไหมคะ อืมถ้าอร่อยเนี่ยงั้นก็กินเยอะๆเลยนะแต่หนูอย่าลืมแปรงฟันล่ะเดี๋ยวฟันจะผุเอารู้ไหม <laughs> แล้วการบ้านของหนูนะทำเสร็จหรือยัง
การบ้านของหนูแค่ซ้อมเต้นค่ะ อีกไม่กี่วันหนูก็ต้องไปประกวดแล้ว
โอ้ยเก่งมากน้องสาวพี่ อืม ลันตาเดี๋ยวลันตารอพี่อยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่กลับมา ลันตาเซอร์ไพรส์ของขวัญสำหรับคนเก่งค่ะ ไว้ถ้าเกิดเรากลับมาแล้วแข่งชนะเนี่ยพี่จะซื้อให้อีกตัวใหญ่ๆเลยโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ รักพี่พลอยมากที่สุดในโลกเลยค่ะ
อ๋อ
ทำอะไรกันอยู่จ้ะสาวๆโอ้โห ตุ๊กตาสวยจังเลยพี่ขอยืมไปเป็นแบบวาดรูปแป๊บนึงนะ
พี่อาร์มคืนน้องลันตาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่น่ารักเลย
ยืมไปแค่แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาคืนเหมือนเดิมแหละ
ได้เลยค่ะ
แน่ใจนะลันตา
แน่ใจค่ะ คุณแม่บอกว่ามีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันค่ะ
ขอบใจนะตัวเล็กพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
โหลันตา น่ารักเกินไปแล้ว หวังว่าพี่อาร์มคงไม่ทำพังนะ นี่พี่พลอย เราพาน้องลันตาไปกราบพระกันไหม นานๆจะได้กลับวัดที คิดถึงบรรยากาศนะ
งั้นรบกวนรุ่นพี่เนี่ยช่วยพารุ่นน้องอย่างพี่พลอยและน้องลันตาไปเที่ยวชมรอบๆทีนะคะ
ได้
ไปกันเลยไหม ไป นี่เลย
พี่แบงค์ครับ อินหิวแล้วครับ ไปหาอะไรกินกันไหมครับ
จะหาให้เหนื่อยทำไมคนรุ่นใหม่อย่างเราต้องสั่งเอาสิเดลิเวอรี่มีเยอะแยะน้องอินอยากกินอะไรครับไก่ทอดหรือซูชิ
ไม่เอาครับ อินเดี๋ยวอินไปกินที่โรงทานที่พระอาจารย์มีจัดเอาไว้ตรงนั้นครับ
โอ้ใช่จริงด้วยพี่ลืมไปเลยงั้นไปกันเถอะ
จะไปไหนกันอ่ะทั้งสองคน
ไปกินข้าว
อ้วนขนาดนี้แล้วยังจะไปกินข้าวอีก
ก็หิวอ่ะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ
โหยโตขนาดนี้แล้วยังเล่นตุ๊กตาอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยนั่นมันตุ๊กตาใหม่ของน้องลันตาเขานะ
เฮ้ยจริงดิ รีบไปหากันเร็ว
ไป
อุ้ยเต้นเพลงนี้ดีกว่า สาธุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวหนูขอเต้นแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปแล้วค่ะ ตกใจหมดเลยใครช่างกล้าโยนตุ๊กตาน่ารักใส่คนน่ารักแบบเราเนี่ย โหดูสิเลอะไปหมดเลย เอาไปทำความสะอาดดีกว่า อย่าให้รู้นะใครทำ
พี่ๆทำอะไรอยู่เหรอคะ
เอิ่ม
นี่มีอะไรก็ว่ามาเผื่อพี่จะได้ช่วยหาอ้ำอึ้งกันอยู่นั่นแหละ
ใช่อ้ำอึ้งกันอยู่นั่นแหละ
คือว่าตุ๊กตาของน้องลันตา มันหายไปแล้ว แต่พี่ไม่ได้ทำพังนะ มันแค่หายไปเฉย
ความผิดพี่เอง
ไม่นะ นั่นตุ๊กตาใหม่ของน้องลันตาเลยนะ พี่อาร์มนะพี่อาร์ม
ไม่เป็นไรนะลันตา เดี๋ยวพี่ซื้อตัวใหม่ให้ เอาสวยๆประเดิมเลย
ใช่ เดี๋ยวพี่ซื้อตัวใหม่ให้ด้วย เอาหลาย ๆ ตัวมาเลยไหม
แต่หนูชอบตัวนั้นนี่นา
งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อตัวเดิมให้เลย
ไม่ได้หรอกพฤกษา เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวอ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วด้วย
เอ้า นี่มีประชุมอะไรกันอยู่คะสามสาว
เอ๊ะ เบบีตุ๊กตาตัวนี้เบบีได้มาจากไหนอ่ะ
จะว่าไปเรื่องมันยาวค่ะ คือเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ หนูตื่นมา ตอนแรกฝนก็ตกปล่อยๆ แล้วก็เนี่ยอากาศร้อนมาก แล้วก็ทานข้าวค่ะ คุณแม่เนี่ยทำข้าวต้มให้อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าติดเค็มไปนิด
เออเออพอพอได้แล้วค่ะ เข้าเรื่องตุ๊กตาเลยดีกว่าค่ะ
งั้นเหรออุตส่าห์อยากเล่า ก็คืองี้ค่ะ คือเมื่อเช้าเนี่ยหนูกำลังเต้นถ่าย ติ๊กต็อก สวยๆอยู่ แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนโยนตุ๊กตาน่ารักตัวเนี้ยหล่นตุ๊บใส่หัวหนู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโยนมา แต่ว่าเห็นน่ารักดีก็เลยเอามาปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็เดินถือมานี่แหละค่ะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือว่าตุ๊กตาตัวนี้น่ะ พี่ซื้อมาเป็นของขวัญให้ลันตาเขาน่ะ แล้วคนที่ทำตุ๊กตาตัวเนี้ยตกใส่หัวเบบีน่ะ ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก คงจะเป็น นู่นไง มานู่นละ
ลันตาพี่เอาตุ๊กตาใหม่มาให้
อ๋อ สามคนนี้เองเหรอ ที่ขว้างตุ๊กตาใส่หัวหนู มานี่เลยนะ มาโดนสักทีสิ มันก็ตีคืนก็ตี พี่พลอยคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาของหนู
ได้ตุ๊กตาคืนแล้ว ไม่เศร้าแล้วนะลันตา
เจริญพรสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ติดตามละครธรรมะเดย์ทางช่องวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้ เช่นเช่นเดียวกันวัดเราก็ มีการผลิตละครธรรมะเพื่อสอนใจญาติโยม จากละครที่พวกเราได้ดูอยู่นั้นถ้าย้อนกลับมาดูตัวของเราว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นไม่เศร้าโศก ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีเศร้ามีโศกคละกันไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ตามละครธรรมะนี้ อย่าได้มีจิตที่เศร้าโศกการที่จะไม่มีจิตที่เศร้าโศกก็จะต้องรู้จักวิธีปฏิบัติว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุข สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ท่านทั้งหลายการทำบุญนั้นแน่นอนที่สุดย่อมจะมีความสุข บุญเกิดจากการให้ทานบุญเกิดจากการรักษาศีลและบุญเกิดจากการเจริญจิตตภาวนา การที่เรามาประพฤติปฏิบัติบูชาคุณพระพุทธเจ้านั้นก็ขึ้นชื่อว่าเรามาปฏิบัติธรรมะ การที่เราปฏิบัติธรรมะแล้วแน่นอนที่สุดผลก็จะต้องมีความสุขจึงขึ้นชื่อว่าการมีจิตที่ไม่เศร้าโศกขอท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ที่รับชมและรับฟังละครธรรมะในตอนนี้จงเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีจิตใจที่ ไม่เศร้าไม่โศกไร้โรคภัย สาธุ
สนับสนุนช่วงปุจฉาวิสัชนาโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรต้องเรียกว่าทิดบู้เนาะเเพราะว่าทิดบู้นั้นเพิ่งจะ ลาสิกขาจากการอุปสมบทถือว่า สดๆร้อนๆจากการเป็นพระออกมาเลยตอนนั้นบู้บวชได้กี่วัน
ครับ ครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนพอดีเลย
ครับ
ชีวิตของ ก่อนบวชกับหลังบวช มันผ่านมาหนึ่งเดือนกับการที่เรามาอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์การมาฝึกมาหัดเนี่ย ต่างกันไหมก่อนบวชกับหลังบวชตอนนี้
ก็รู้สึกต่างต่างกันครับ
อะไรที่มันเห็นเด่นๆบ้างคำว่าต่าง
ก็อย่างที่เห็นเด่นๆเลยครับก็คือ
อืม
ก่อนที่ผมบวชเนี่ยผมมักจะ เอ่อยึดติดกับสิ่งของอะครับพระอาจารย์เหมือนแบบ
อืม
ทำงานมาก็อยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นเขา
เออ
ครับแต่พอได้มาบวชครับเนี่ยก็เราต้องละทิ้งทุกอย่างใช่ไหมครับ
อืม
อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินอยากมีอะไรก็มีไม่ได้ครับ
อืม
ก็พอเรามีชีวิตอย่างนั้นอยู่สักเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่ได้
อยู่ได้ก็เรียกว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราต้องการแค่ปัจจัยสี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรค
ถูกต้องครับ
เป็นต้นแต่ความอยากได้อยากมีมันมันคิดไปเองอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม ทราบว่าก่อนบวชแล้วก็ไปอยู่อังกฤษมา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราไปอยู่อังกฤษกี่ปีนะ
ปีหนึ่งครับหนึ่งปีครับ
อ่า ไปเรียนต่อโทใช่ไหม
ใช่ครับ
การที่เราไปอยู่ต่างประเทศมาเนี่ย แล้วเราไปเห็นเมืองไทยเนี่ย ชีวิตของคนไทยเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้ว มีอะไรที่เป็นจุดเด่นกว่าต่างประเทศบ้าง
อืมจุดเด่นของคนไทยก็คือ
ที่ อืม
ยืดหยุ่นครับอาจารย์
ยืดหยุ่น
ครับ อืม
ชอบชอบเมืองไทยอะไรที่แบบว่าถ้าต่างประเทศมาแล้วที่เมืองไทยที่ประเทศเขาไม่มีอ่ะ
เอ่อ น่าจะเป็นความความน่ารักความเป็นกันเองของของคนไทยอะครับ
อืม อืมเนาะเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีแล้วล่ะทีนี้ จากที่ละครที่เรานำเสนอไปตอนแรกนั้น บู้คิดว่าละครตัวไหนที่บู้อยากเป็น
อยากเป็นเหรอครับ
อืม เพราะว่าในบทตรงนั้นอ่ะมันมีหลายหลาย หลายเรียกว่าหลาย character ถ้าพูดถึงว่า กำหนดมันหนึ่งหนึ่ง character ก็ได้ว่าชีวิตของคนคนนั้นจะเป็นยังไงต่อไป
อืม
จริงๆแล้วคำตอบมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของละครจริงๆก็ละครเอามาจากชีวิตนั่นแหละ เรียกว่าชีวิตของแต่ละคนมันก็มีการวางแผนมาไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ของบู้ก็วางแผนอีกแบบนึงของคนอื่นก็วางแผนอีกแบบนึงเรียกว่าต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ถ้าเราถามว่าอยากเป็นใครมันก็คงจะลำบากนิดนึงต้องพูดว่าละครตัวไหนที่เด่นดีกว่าเออ
ถ้าตัวที่เด่นก็ต้องเป็นน้องลันตาเลยครับ
อ่าลันตาลันตามีอะไรเด่นบ้างจากเรื่องนั้น
ครับก็เป็นถึงแม้จะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับแต่เขาก็
อืม
รู้จักการแบ่งปัน
อืม
สิ่งของให้กับคนอื่นนะครับ ครับ
อืม แสดงว่าชีวิตคนเราอยู่ด้วยการแบ่งปัน
ครับ
มันก็จะเกิดความสุขการแบ่งปันในที่นี้เรียกว่าการให้ จริงๆในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่สามอย่างเนาะทานศีลภาวนาการให้ของลันตาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการให้หรือว่าทำทานนั่นเอง
ครับ
ตอนนี้บู้เพิ่งสึกมาใหม่ๆคิดว่ามีอะไรให้ใครหรือยัง
อ่า <laughs> ยังยังไม่มีครับ
มีดิวันนี้มาถวาย
อ๋อครับ
เช้าถวายเพลเนี่ยเราก็เป็นให้เหมือนกันแค่แบ่งปันนะถวายถวายไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานไม่ว่าจะเป็นการมอบของที่จำเป็นให้กับคนที่ด้อยโอกาส
อ่าครับ ครับ
น้ำท่วมเอ่ยไฟไหม้เอ่ยอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นการแบ่งปันก็เป็นการให้เหมือนน้องลันตาเหมือนกัน
ครับ
นะก็ถือว่าชีวิตคนเราก็อยู่ตรงนี้แหละ ทานศีลภาวนานะ ในฐานะที่บวชมาแล้วหนึ่งเดือนเป็นพระมาแล้วหนึ่งเดือนให้ธรรมะอะไรกับคนที่ยังไม่บวชนิดนึง อืมฝากไปถึงคนที่ยังไม่บวชหน่อยว่า บวชดีอย่างไร
ครับ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนที่ อ่าอยากศึกษาธรรมในทางพระพุทธศาสนานะครับพุทธศาสนาเนี่ยครับสอนเราหลายเรื่องมากนะครับ ในการใช้ในด้านของการใช้ชีวิตนะครับ ก็ถ้าใครที่อาจจะมีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตนะครับลองหยุด ตัวเองมาบวชสักประมาณเดือนหนึ่งครับก็จะ ผมคิดว่า น่าจะได้หลักธรรมอะไรบางอย่างประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
สาธุจริงๆแล้วคิดว่า ถ้าบู้มีโอกาสได้บวชนะ มากกว่านี้อีกก็คงจะมีประสบการณ์ในการบวชมากกว่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เรานำประสบการณ์ที่ผ่านการบวชมาแล้วเล่าสู่กับคนที่ยังไม่บวชแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาบวชใหม่ หรือว่าท่านที่ชมรายการของเราอยู่ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้ก็อยากจะให้บวชสักพรรษาหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยคำว่าพรรษาก็คือสามเดือน
ครับ
มันจะได้เห็นกิจกรรมหลากหลายมาก
ครับ
มันจะมีกิจกรรมเข้าพรรษาวันออกพรรษาวันกฐินหรือกิจกรรมอย่างอื่นในระหว่างสามเดือนมันก็จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือมีการเรียนนะแล้วก็จะมีการสอบที่เขาเรียกว่านักธรรม
ครับ
อ่าอย่างน้อยที่สุดคำว่านักธรรมแล้วก็จะไป ย้ำในจิตใจของเราในการเรียน อ่าเมื่อเราเรียนแล้วสอบแล้วผ่านแล้วเราก็จะมีความรู้ในระดับหนึ่ง เกิดบางคน ติดใจในรสพระธรรม ไม่สึกไม่ลาสิกขาบวชต่อก็มีสิทธิ์สอบนักธรรมชั้นโทแล้วก็นักธรรมชั้นเอกอันนี้ก็เป็นความรู้เรียกว่าทฤษฎีพอเรามีทฤษฎีเสร็จปั๊บเรียกว่าปริยัติแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติสุดท้ายก็เกิดปฏิเวทฉะนั้นสิ่งที่บู้บอกว่ามาบวชหนึ่งเดือนแล้วได้อะไรอีกมากมายเนี่ยจริงๆแล้วมันได้แค่นิดเดียว
ครับ
นะคำว่านิดเดียวเนี่ยมันคือนิดจริงๆนะ
ครับ
แต่บู้บอกว่าได้เยอะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึง น้องๆหรือว่าพี่ๆที่ยังไม่ได้บวชก็ถ้าเลือกได้ควรจะบวชเอาพรรษา
ครับ
มันจะมีความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะเอาละก็ขอสุดท้ายว่าท่านใดที่ได้ติดตามรายการของเราอยู่ก็ฝากไปถึงว่าอย่าทิ้งคำว่าทานศีลภาวนาเพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตามมาก็คือความดีความเจริญนั่นเองขอเจริญพร
สนับสนุนช่วงกิจกรรมนำสุขโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายอาตมาพระครูโคสิทธิ์สุทธสอนเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง ปัจจุบันวัดของเรานั้นกำลังสร้างอุโบสถสองชั้นเหมือนที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็มีโครงการสำเร็จมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากนี้ไปก็ต้องสร้างต่อไปอีกเพื่อให้แล้วเสร็จ เมื่อ โครงการสร้างอุโบสถสองชั้นนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าพวกเราทั้งหลายได้มีการทำบุญสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอเชิญชวนญาติโยมที่เป็นส่วนหนึ่งที่ เคยทำบุญมาแล้วในอดีตและก็ท่านที่กำลังจะมาทำในอนาคตขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอุโบสถหลังนี้ จงเป็นบุญใหญ่บุญศักดิ์สิทธิ์ที่จะย้อนกลับไปหาพวกเราทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยอานิสงส์มาร่วมกันสร้างอุโบสถหลังนี้ขอเจริญพร ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ใฝ่ในบุญมาร่วมแรงร่วมกายร่วมใจสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ที่จะทำให้อุโบสถหรือว่าวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพราะว่าเรามีโครงการที่จะทำวัดให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรม เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นอกจากสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์แล้ว เมื่ออุโบสถสองชั้นแห่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือโอกาสเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันปฏิบัติธรรมตามวาระตามโอกาสสำคัญสำคัญของพวกเรา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างวัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตขอเจริญพร
วัดวชิรธรรมวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มาร่วมถือศีลปฏิบัติธรรมปล่อยปลานานาชนิดสวดมนต์แปลทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเจริญจิตภาวนาสมาธิแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบถวายสังฆทานเที่ยงคืนปฏิบัติบูชาเนสัชชิกทุกวันเสาร์และวันพระตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเข้าร่วมปฏิบัติธรรมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สาม ห้า เก้า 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 ค่ะ วัดวชิรธรรมวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมสร้างอุโบสถสองชั้นวัดวชิรธรรมวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่สอบถามรายละเอียดวัดวชิรธรรมวาสได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สาม ห้า เก้า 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 ค่ะ